วันนี้มากินกาแฟในเมืองนะฮะ ร้านคนคุ้นเคยนะครับผม เขาอุดหนุนเรา เราอุดหนุนเขาก็ไป วันนี้จริงๆตั้งใจจะมาดูเซรามิกแมว อันนี้ Dirty ใช่ไหมครับ
Dirty Special
Dirty Special
ชาแครอทชีส
แครอทชีสที่ว่าอร่อย
เค้กแครอท
เค้กแครอท
อ่าบราวนี่ชีส
อันนี้ชีส
ของพี่ติ๊งอเมริกา
อันนี้อเมริกาโน
อ่าขอ่บคุณค่ะคุณเกาหลีอ่า
อ่า อเมริกาโน่ลายสวยไหม <laughs> นี่อเมริกามีอเมริกาโน่มีลาย ว้าว บรรยากาศดีนะครับผม มานั่งกินเย็นๆอากาศร้อนๆ